No time to waste. I will without delay. Eliminating threat. Access denied.
Time.
My task is set.
อ่า สวย
อ้าวตับเติ้งลือไปเลย
อืม
ไม่ไปทำไมอ่ะ
อืม อืม
There is nothing
อืม
Cease or be deceased.
อืม
เรามีแหลมขึ้นมาตัน
อืม
ได้
ลาคลิปแม่นๆหน่อยเพื่อนอยากได้ตังค์ อืมไอ้เฮียป๊อปเป็นมา
มาเอาดิมาก็เอา ไหนวะ
ป๊อปเป็ดอยู่ล่างนะ
I will.
อ๋อเอาไอ้เหี้ยไม่กลัวไม่พูดวะ
สลับเลนมาสลับเลน อืม
My task is set. One of your structures is under attack.
ดูล่างครับ
Understood. Access denied.
สวยเพื่อน มามานาใกล้ๆผม
Quickly.
อืม
I will without delay. Quickly. Access denied.
เอ้าอืมผลักเข้าไปไหมอะ
One of your structures is under attack.
อืม
Gather the
อืม
Sorry sorry
ไม่เป็นไรเพื่อน อืม
บนแม่งเซฟจัด
Time to
เลยเหี้ยแม่งไม่ออกมาเลย
สลับเลนแล้วสลับเลนแล้วอยู่ล่างแล้วอยู่ล่างแล้ว
My task is set.
กลัวจัดเลยเหี้ยไม่รู้กลัวเหี้ยเลย
อืมมาเล่นเซไหม ป๊อปเป็ดน่าจะไปบนนะมังกรไปบนแล้วอืม
Access denied.
Time. Burnak comes for you.
สวย
Quickly.
ได้นะ
Time.
สวย
เฮ้ยเกมนี้ไม่ต้องมีกูก็ได้เพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันเผื่อพลาดนะเผื่อพลาดใครวางมาล่างนะ
I will without delay.
บนยังอยู่อ่ะบนอ่ะ
จะตัดบนบนนะ
<coughs>
มันอยู่ไม่อยู่ไม่รู้อ่ะมันไม่แหลมเลยอ่ะ
Understood.
รูล่างครับ
หายหมดอ่ะบนอ่ะ
หายหมดล่างก็หายล่างก็หายน่าจะอยู่ตรงกลางมั้งแต่เอาเลยอยู่กลางจริงว่ะอยู่กลางจริง
Analyzing stress sources.
มีอาร์เชอร์กับไอ้แมงมันอะว่านหมดเลย
My task is set.
ศัตรูหายไป
Comes for you.
กำลังไปช่วยแล้ว
สวยอยู่สวยอยู่ <coughs> สามสี่สามตัวปะสามสามสามถอยได้ถอยเพื่อนมันต้องฝืนมันต้องฝืน
Is my directive.
ระวัง
ระวังระวังบ้องนะระวังบ้อง
One of your structures is under attack.
เล่นได้นะเต่าอยู่เต่า
ยี่สิบวิวาบครับ
ตายแล้วตายแล้ว
Sweet cutback.
สวย
Three's a crowd, dude.
สวยมากสวยสวย
My task is set.
<coughs> ผมตันได้อีกครั้งเดียว
No time.
รูล่างครับ
One of your structures is under attack. Or die.
บนหายหมด
Double damage.
อาเชอร์อยู่บน
ผมไม่อยู่นะกีเน็กผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะกีเน็ก
ศัตรูหายไป กำลังไปช่วยแล้ว
My task is set.
เข้าปะทะตรงนี้
ระวังนะ
No time to waste.
Four wipeouts in a row.
My task will continue until surrender.
They're getting ass. Sweet cutback.
งานงอกเออ
Dude,
สวยเพื่อนขอบคุณ
getting the news.
<laughs> โดนป้อมตีเกือบตาย
Through overwhelming forces. Analyzing stress sources.
Who's the boss around here?
No time to waste.
กูได้ขวานทอง
โอ้โหไอ้สัตว์มันจะตายแล้วสวยได้อยู่ เดี๋ยววาร์ปไปห้าวิ
เดี๋ยวลงมานั้นกันนะครับ
I was designed
กี่กองวะนะ
overwhelming forces. Understood.
เอานะเอานะไม่มีตาเอ้ยไม่มีอันตินะ
รอรอขวา
นะครับ
No time to waste.
โอ้ยไอ้เหี้ย
Time.
สวย
Burnax comes for you.
หลังเข้าหลังเข้า
Task is set.
ไม่มีร้านสองวิสองวิ
Access denied. Access denied.
โอ้จะตายไอ้เหี้ย
No time.
โอ้เกือบโดนมังกรมามังกรมาเอ้ยเหี้ยเอ้ยสวยแล้ว
Understood.
ไอ้เหี้ยบินอย่างไวมีเฮด <laughs> ไม่มีเฮด
แม่งวาร์ปหนีกูเลยเฮีย
ไม่เป็นไร
Attacks will continue
สวยครับ
until surrender.
ระวัง
No time to waste.
หลังเข้าหลังเข้า
เข้าปะทะตรงนี้
Burnax comes for you.
สวยโอ้โหโดดโดดหลบสวยเพื่อนเพื่อน
โว้ยเอ้ยมันเป็นบล็อกมาไอ้เฮียบล็อก
<coughs>
เฮียเลือดกูเหลือครึ่งหลอดไอ้สัตว์แม่งเป็นบล็อกมาเล่น ต้องดู
ได้วิ่งวอล์กไวเกินไปขนาดโดนกดนะ
One of your structures. I was designed to be a shield from overwhelming forces. That ability is not
ไอสัตว์เอ้ยจ้าเอก
ระวัง
understood. Access denied.
ไม่มีอันติไม่มีตันนะ
That ability is not ready.
ตันแล้ว อืม
Time to waste.
สวย
My task is set.
ข้างหลัง
Access denied. Understood. Access denied.
สวยครับอืม
My task is set.
มานาหมดแล้วได้ตันแค่รอบเดียว
I will
<coughs>
delay. Double damage. My task is set.
อ๋อ อืม โอ้มันกอดทน เกือบตาย โอ้ยตายเฮีย ผิดโคตรแรง อืม เฮ้ยข้างๆ
เหี้ย
เอ้ยสัตว์
ระวัง
กูซวยไปด้วยเลย
เข้าปะทะตรงนี้
เพื่อนได้กด W W สวนแม่งมัน สวย
เดี๋ยวออไอ้เกิดห้าอห้าเลยนะพี่ ต้องดูก่อนว่ามันทำยังไงเพราะมันมี
ใช่ต้องนู
skill หนึ่งแล้ว มี skill หนึ่งก็จริงอ่ะรอ
อ่าโดนเฉย
รอเลย
ไม่มี skill เล่นนะไม่มี skill เล่นนะ อืม
เฮ้ยมันเปิดการ์ดว่ะ
อืม โอ้จะตายสัตว์เอ้ย ขอบคุณครับโอ้โหมันไปได้สามรอบมือ ป๊อปเป็ดอยู่หลัง ไอ้เฮียแม่งเก็บหมดเลยสัตว์อะไรนะ
ต้องเอาแม่งก่อนมา
เออหน้ามันเล่นเป็นนะมันแรงโคตรเลย เออหน้าโนหนึ่ง
อ๋อไอ้ทางเออใช่ใช่เฮ้ย ทันปะทันปะ
อืมได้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 เปิดได้เปิด ต้องเอามันก่อนอะ
Burnax comes for you.
มังกรบินขึ้นบนมะไม่ เฮ้ยเพื่อนโดน อารุณาอีกแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้
จัดเลย
เข้าปะทะตรงนี้
อารุณาอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างใน ข้างในข้างใน โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
กล้วยไอ้เหี้ย
อารุณาก่อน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 เออ หลังเข้าหลังเข้า
หลังอาเชอร์ครับ
หลังเข้าหลังเข้า โหใส่ธงไม่ทัน
Just getting started. Allow me to retort.
โว้ยกูโดนอาเชอร์เข้าหลังไอ้เหี้ย
ได้ได้ทาฟ้าอะไรอะเสียเวลาเดินใช่ไหมกูเนี่ย
Crowd control ability. Game
วิ่งขึ้นมาเพื่อนวิ่งขึ้นมาเต่า
ดี ฝากด้วย สัตว์เอ้ยโอ้โหสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ดวงดีใช่ไหมสัตว์
นี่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 เหี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าทันเลย
No time to
ไอสัตว์อะไรนะอือหือ
เอาแม่เรียกรู้นะมีใบปะ
เฮ้ยโดนใบ
No time to waste.
ครับ ดันเลยดันเลยอะไรหน้าตาดันเลย ดันเลยดันเลยผมได้ทาฟ้า <coughs> มันอยู่แค่สองตัวเองทำอะไรไม่ได้ มังกรอยู่ล่าง
Quickly.
โอ้โหไอสัตว์
ไม่น่าเข้าเลยเฮียเออ
ถอยเลยถอยเลย แม่งเอ้ยโดนสะกดจิตกลับไปตันไม่ได้ <coughs> อ่าได้ปะ ผมมันไม่ตายเกิดได้ว่าลืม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 ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
เฮ้ยมันมันมันอยู่ไม่ครบเลยเพื่อนมันอยู่กลางสองตัว
โอ้ยโดนใบงานง้อแล้วกู ฝากด้วย
Access.
เออฝากด้วย
For you.
อารีนาระวังอารีนาด้านด้านซ้าย ตายอารีนาตายดันเลย
What a
เออ โถ่เอ้ยสัตว์
วิ่งกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมา
Crowd control ability. Game over. Is it too hot for you?
อย่าลืมกิวสองนะ อืม
Genocide.
อยู่ไม่ครบอะเดี๋ยวไม่แกเซ็งที่หมายเลย
มันอยู่ไม่ครบเลย
นายนายจะเดินไปไหนอะนายนี่เลย นายเก็บวาร์ปไปเลยเดินไปเลยถ้าเดินไปไหนอะ ไม่ต้องวาร์ปเลยแกสอนเพื่อนทัน แม่งรองเท้าวาร์ปเต็มเลยสัตว์
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
ไอ้
Analyzing resources. Understood.
Okay, you guys, you ready to rock? One, two, three, four.
Quickly. What is my directive?
Come on, where's the guitar?
My task is set.
Engineer, hit it!
Understood.
It's rocking time!
No time to waste.
ต้องรีบมันอยู่กลางอะต้องรีบเล่น
Comes for you.
อันไม่โดน
ถอยไป
มันมาแล้วมันมาแล้วระวังนะ
I will without delay.
ไม่มาแล้ว
Quickly.
ไอ้เหี้ย
Access denied.
มึงอยู่ในนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
My task is set.
มันบิงไปแล้ว
I will without delay. Quickly. Access denied.
Comes for you. Crowd control ability.
ถอยแล้วพลาดแล้ว ถอยแล้วพลาดแล้ว
Serial killer.
สอนโคตรไวไอ้เหี้ยหวานไว้ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยรองเท้าวาร์ปเยอะชิบหาย
สิบวิสิบวิสิบวิ
ไม่เล่นนะเพื่อนเราเล่นห้านะ
สิบวิสิบวิ สองวิสองวิ
มันหวานฟ้าได้
มาแล้ว เล่นนะเล่นนะ เร็วเร็ว
Come for you.
โดนใครอยู่วะ เฮ้ยอารูน่าไม่เห็นเลยอารูน่าไม่เห็นเลยเออ สวยดัน
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
เดี๋ยววาร์ปซ้อนไป เดี๋ยววาร์ปไป
No time to waste.
ไม่มี
Quickly.
ไม่มีคนออกดูดหมูวะ
อ๋อ
กูว่าจะถามเลย
อ๋ออะไรนะ
กำลังออกครับ
ดูดเลือดหมูอะแท็บเล็ตอะ
ดูเล่นหมู่อะไม่มี
กำลังออกครับ ไม่มีตังค์ครับรอแป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเคมีคนออกอยู่ใช่ไหม
No time to waste.
จากใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย <coughs> ขอเป็ดเกิด
กลับก่อนไหมเพื่อน
<coughs>
เฮ้ยผมวิ่งกลับก่อนไม่มีวาร์ปไอ้เหี้ย
วิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลยถ้าไม่มีวาร์ป
ใครไม่มีวาร์ปพี่กลับเลยเพื่อน
ดู standby แล้ว
Destroyed a Legion tower.
ฝากด้วยเออ สัตว์เอ้ย โอ้จะตาย มังกรอยู่ข้างหลังนะอย่าลืมมองนะ
For you.
สวย เออ
สวนได้เลย
ดันเลยดันเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวสวนเลย
I will without delay. Battle in progress.
ไปตีบ้านเลยได้ปะไม่ต้อง
ตุ๋ยเลยก็ได้นะไอ้เหี้ย
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ไม่ไม่ต้องรอคลิปอ่ะเออตีบ้านเลยไม่ต้องรอคลิป
ระวังมันซื้อเกิดนะมองให้ดีนะ
มันต้องซื้ออยู่แล้ว
<coughs> อืม มันหย่มมายังไหมอะ แมงมามาหย่มหย่มมายังเพื่อนเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีใครตอบกูเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้ดูเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์เลย ยี่สิบวิข้างล่างเร็วเร็ว เร็วๆครับพ่อแป๊บนึงครับ เร็ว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 ยี่สิบวิยี่สิบวิเร็ว ยี่สิบวิเร็ว
กูไม่มีตังค์ซื้อเกิดกูกลับก่อน
เออเออเออ
ถอยไป
ถอยถอยถอยทิ้งทิ้งทิ้งกูทิ้งกูทิ้ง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  เล่นในเล่นใน
กลับมากลับมา
<coughs> ตีคองทันปะ
กูว่าบ้านหรือเปล่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่ไหวไม่ทันไม่ทัน
บ้านดีกว่าบ้านดีกว่า
ไม่ทันไม่ทัน มันไม่มีอะไรเสียแล้วมันดันมันดันไม่มีอะไรเสียแล้วผมมีเกิดไม่มีไม่มีว่ะผมไม่มีเกิดละ ไอ้เหี้ยขาดสองร้อย
ไม่เป็นไรได้อยู่
ถอยนะอย่าอย่าตายนะอย่าตายนะมันไม่มีอะไรเสียมันดันกลางนะตอนเนี้ย ไม่ไหวอย่าฝืนนะ สวยสวยสวยห้าวิผมเกิดอย่าตายอย่าตายนะห้าวิผมเกิด ห้าวิห้าวิห้าวิ
กูเนี่ยตายไอ้เหี้ยแม่งเอากูก่อนเลยมันใส่หมดทุก skill เลยเนี่ย โอ้ยสวยจัด นี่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 จะตาย
Wipeouts in a row.
สวย แมงมัดยมแมงมัดยมแมงมัดยม
Consider this beef settled.
ตายไปนะ เฮ้ยไปตีมันเพื่อน <laughs> พิวพิว พิวพิว
Crowd
พิว
sweet cutback.
ซื้อเกิดมาเพื่อน
ไม่ซื้อไม่กูมีกูมีกูมีมึงมึงไม่ต้องซื้อมึงไม่ต้องซื้อ
เอาของนะเพื่อน เกิดอ่ะ
อ่าต้องเอาของต้องเอาของต้องตัด
เดี๋ยวไปเห็ดเอาแม่ง
ซื้อมันซื้อมันซื้อเดี๋ยวมันซื้อ
ระวัง
มันล่อไปหาเพื่อนมันล่อไปหาเพื่อน
ซื้อมาดิ ซื้อ
ต้องคลองแล้วต้องเอ้ยไม่ได้ฮะต้องรอทีมรอทีมไปนึงรอทีมไปนึง
กูว่าเรา
รอดิมันซื้อเยอะอยู่
To fear. I will without delay.
มันน่าจะเอาของหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าเอาของแล้ววิ่งไปหาของ
ระวัง
มีกดเห็ดหมูเพื่อนเราต้องกดเห็ดหมูไว้ แล้วอยู่ไม่ครบนะมีสี่ตัวนะ
ไม่กูจะไปแย่งกูจะไปแย่งพวกมึงไม่ต้องมา ปะเป็ดปะเป็ดปะเป็ด อ๋อติดคลังมาติดมังกรไอ้เหี้ยเอ้ยกูเก็บแล้ว
ติดวอล
ไอ้เหี้ยติดมังกร
Crystals flow.
ไอ้เหี้ยปั๊บเป็ดจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเหลสมอยหมาไอ้สัตว์
กูไม่เกิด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  กูล่ออยู่
I was designed to be a shield from overwhelming forces. Quickly.
เหี้ยแมปมืด แมปมืดจัด
No time to waste.
โดกูตีเลือดเหลือสมอยหมาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งโคตรไว
Regeneration.
เก็บซื้อเกิดด้วยนะเก็บซื้อเกิดด้วยนะ
อารูน่าแม่งแรงเกินไอ้เหี้ยเหี้ยที่ไหน
แรงมันมัน เล่นอยู่ตัวเดียวอ่ะกูลืมดูชื่อแล้วแหละ
I will without delay.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเล่นมาสองปีแล้วนะอารูน่าเล่นอยู่ตัวเดียว
Only fools scoff at empathy.
เจอทีไรไม่ไม่เคยมีใครมาแบนอารูน่า
Understood.
<coughs> ลืมดูชื่อ
There is
มันดันมาอีกอะมันไม่มีอะไรเสีย
fear.
เล่นในอะเล่นในอะ สิบห้าวิรอเพื่อนสิบห้าวิรอเพื่อน สิบห้าวินะ
No time to waste.
มันอยู่ไม่ครบไปฮะ
I was designed to be a shield from overwhelming forces.
เฮ้ยใคร มึงตาไหมนะวิเวก กูตันไม่ได้มันมีกระเบีย
I will without delay.
เล่นได้
ไม่มีไอ้กระโดดไม่มีอันตินะ
เล่นได้โอ้ยไอ้เหี้ย อืม สวย เออเออกูรู้ว่ามึงฆ่าได้ดันเลยดันเลย
What
จบแล้วจบแล้ว
What is my directive?
<coughs>
I will without delay.
จบแล้ว
Invisibility.
นำนำหน้าผมนะผมมีบึ้มสองครั้ง ไปฆ่าตัวข้างล่างนะเอาไว้จบไปเลย เนี่ยมันเลยพกว่าไหม
I will without delay.
โดนอะไรวะโอ้โห โดนติ โอ้ โอ้ยมืดมองไม่เห็น ป๊อปเป็ดป๊อปเป็ด
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลย
เออ นี่ สวยขอบคุณมากที่แบกครับขอบคุณมาก <coughs> โอ้อะไรทุกคนจบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างสำหรับพันเก้านะเจอกับอารูน่าโนหนึ่งโคตรตึงนะตึงมากเลย นะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะผมก็สวัสดีบ๊ายบายตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่เดี๋ยวอ้าไม่เป็นหวัดเดี๋ยวเล่นเกมในเรื่องนะขอบคุณมากเข้ามาดูบ๊ายบายเจอกัน
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ